ในหัวข้อนี้เราจะมาดูคุณสมบัติใหม่ของโปรแกรม dream-weaver mx 2004 ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการปรับแต่งรูปภาพที่อยู่ในชุด เราเรียกว่า Built-in Graphic นะคะ ก็คือเครื่องมือชุดนี้ อันดับแรกเราจะมาใช้คำสั่งในการปรับความสว่าง ความมืดของรูปภาพก่อนนะคะ โดยการคลิกที่รูปภาพแล้วก็คลิกที่เครื่องมือ Brightness and Contrast ก็ต้องการปรับ Brightness แล้วก็ต้องการปรับ Contrast ของรูปภาพ สามารถทำได้โดยการเลื่อนสไลด์นะคะ ภายในหัวข้อของ Brightness ไปยังตำแหน่งที่ต้องการและสังเกตว่าภาพที่คุณเลือกมานั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงตามนะคะ เพราะว่า คุณได้คลิกที่ checkbox ของตัว Preview ก็คือจะดูตัวอย่างของรูปภาพด้วยเห็นว่ารูปภาพเดิมนั้นจะมืดนะคะ เมื่อคุณเลื่อนตัว brightness ขึ้นมา ภาพของคุณก็สว่างขึ้นนะคะ จากนั้นก็ตอบโอเค แค่นี้คุณก็สามารถปรับความสว่างของภาพได้ละ แต่เกิดว่าคุณคลิกที่คำสั่ง brightness ใหม่ คุณปรับ contrast เมื่อคุณปรับ contrast ของรูปภาพ คุณจะเห็นสีของรูปภาพเปลี่ยนไป เพราะว่าค่า contrast มันจะสูงนะคะ สมมติว่าคุณอยากได้ประมาณแค่นี้ คุณก็ตอบโอเคได้ละ เห็นไหมคะ คุณสามารถที่จะใช้คำสั่งนี้ในการปรับแต่งความสว่างความมืดของภาพได้โดยตรง จากโปรแกรม dream-weaver mx 2004 โดยที่ไม่ต้องไปใช้โปรแกรมในการปรับแต่งภาพอื่นๆแต่อย่างใด